ก็สวัสดีทุกคนเช่นเดิมนะครับ คลิปนี้ก็ จะมาเล่น Celica ครับผม เรามาดูไอเทมกันครับ ว่าจะออกเป็นชิ้นไหนกันบ้าง ไอเทมก็จะออกเป็น ชิ้นแรกก็จะเป็นพวกรองเท้าก่อน อันดับแรกครับ ชิ้นแรกก็จะเป็นรองเท้าโจมตีไวครับผม รองเท้าแดง ชิ้นที่สองก็จะเป็นดาบคี ดาบคีเสร็จก็ ออกเป็น ชิ้นที่สามเป็น บิดแบดนะครับ ดาบสายฟ้า ต่อไปชิ้นที่สี่ จะออกเป็น ชิ้นที่สี่เรา เอาอะไรดี สลิกสติงครับผม ต้าน ต้านทานโจมตี ต่อไปชิ้นที่ชิ้นที่ห้าจะออกเป็นมูลานะครับ มูลามาสะ แล้วก็ชิ้นที่หกจะเป็นเฟนเลทูธ ก็ใช้ไอเทมนี้ไปเลย มาดูกันครับว่าจะเป็นยังไง ต่อไปก็เป็นพลังแฝงครับผม มาดูพลังแฝงกัน น้อง Celica ครับ พลังแฝง อันแรกจะเป็น Origin ออเลียนนะครับ ทุกสาย เหมาะสำหรับทุกสาย ชิ้นที่สองจะเป็นฟื้นฟู เอช พี นะครับ อันที่สามก็จะเป็น ต่อไปชิ้นที่สามจะเป็นโบนัสจากคีปนะครับ โจมตีคีปเราก็ได้โบนัส แล้วก็ อันสุดท้ายจะเป็น โจมตีท้ายเกม Origin อันเลียน เรามาดูกันเลยครับ ว่าจะเป็นยังไง อ๋อ มีเต้น มีเต้นด้วย เกมนี้จะเดินเกมกับเจ้าแก๊กนะครับ สายป่วน เจ้าแก๊กสายป่วน ต้นเกมก็เริ่มมา กับแก๊กเข้าพงหญ้าก่อนครับผม เกมนี้จะเจอกับลาวิลครับ เจ้าลาวิล เลนล่างก็ เคลียร์คีปไปก่อนครับผม เวลสอง อุ้ยข้างบนเราโดน โอ้ยโดนกิลเดอร์ครับ ข้างบนเราโดนเวทป่าครับผม แต่ก็ไม่เป็นไร เฮ้ย แก๊ก แก๊กถอยก่อนเพื่อน แก๊กถอยก่อน ฝั่งนู้นเขามีสองตัว กิลเดอร์กับลาวิลครับ โอ้ย กิลเดอร์ ห้าวเหลือเกิน โอ้ย เกือบโดน เกือบโดนกิลเดอร์ เล่นงานซะแล้ว ฟาร์มไปก่อนครับ ตอนนี้ยังไม่รีบร้อนเพราะว่า ulti ยังไม่ได้ ของอะไรก็ยังไม่มีครับผม ใจเย็นๆครับ ได้รองเท้าหนึ่งคู่แล้ว
An ally has been defeated.
ฝั่งเราได้ first ครับผม แก๊กดึง แก๊กดึง ลาวิลมา โอ้โห ยังไงครับ โอ้โห flicker หลุดไปได้ครับผม โอ้โห เสียดายมาก อื้อหือ หนีได้ คู่เลยครับ เอากิลเดอร์ กิลเดอร์เข้ามาป่วน เจ้าแก๊ก ไม่ได้ครับผม ได้ ulti แล้วครับ เวลสี่ เอากิลเดอร์ เฮ้ย แก๊ก ใจเย็น สวยครับ โอ้โห ดึงลูกนี้ สวยมาก โอ้โห กิลเดอร์ครับ โดน โดนคิวไปครับผม โอ้โห แก๊กจะกลับบ้านซะหน่อย กิลเดอร์แก มาดอมๆมองๆครับ โดนดึงครับ ลูกนี้ สวยงามครับ ได้ไปหนึ่งคิว เราได้ assist ไป แก๊กฆ่าเฉย เสียดายมากครับ อืม ลุยต่อครับผม ลาวิว ยังอยู่ แก๊กมาแล้วครับ เพื่อนมาแล้ว รอครับ รอ แก๊กรอดึงครับ ยืนจังก้า โอ้โห กลาง โอ้ ลาวิว ไปกลางนะครับ ไม่กล้าอยู่แล้ว โอ้ย สลับกับมากังก้าครับผม ให้มากังก้าลงมาล่าง ลาวิวไปกลาง ยังไงแก๊ก โอ้โห ลูกนี้ ดอกนี้ดึงไม่โดนครับ โดนกิลเดอร์กระทุ้งไปหนึ่งที เพื่อนเอามังกรเลยครับ เรายังห่วงนกอยู่ Celica ห่วงนกครับ ขอตีนกก่อนแล้วกัน อ่า ได้นกแล้ว ไปช่วยเพื่อนครับ เอาได้ ได้มังกรเล็กครับ อื้อหือ ตั้งป้อม ไม่โดนใครเลยครับ Celica โอ้ย ดึงมาสวยครับลูกนี้ อือหือ ได้ไหมครับ โอ้โห สวยครับ ฝั่งเราได้คิวไปอีกหนึ่งคิวครับผม Celica ยังไม่ได้คิว ได้แอสซิสต์ไปสองทีครับผม เฮ้ย โอ้โห ดึง โอ้โห แก๊กแมนมาก เอ้า โดนแรดฆ่าไปอีกแล้วครับผม โอ้โห เรายังไม่ได้ ยังไม่ได้คิวเลย โอ้ย ตรงนี้ก่อน ตรงนี้ก่อน ลูบู ลูบู มันมา ลูบู เฮ้ย โอ้โห สุดยอดครับ เอาไปหนึ่งคิวครับ Celica เฮ้ย น้องกระต่ายมา เราต้องหลบ ได้ไหมครับ ได้ไหม ได้ไหม กระต่าย เจ้ากระต่าย โอ้โห ได้อีกหนึ่ง อีกหนึ่งคิวครับ Celica สวยๆครับ เพื่อนแก๊กช่วย สุดยอดเลย แก๊กคนนี้แม่นพอสมควรเลยครับ เฮ้ย โอ้โห เราต้องกลับบ้านก่อนครับ เลือดเราจะหมด
Your team has destroyed a tower.
ไปครับ ช่วย เฮ้ย แก๊กตายแล้วนี่หว่า โอ้โห
Been defeated.
โทษทีนะแก๊ก ไปช่วยไม่ทันครับผม เติมเลือดเสร็จกลับมาต่อครับ เรามีนาคอสดันอยู่ครับ นาคอสดัน ดันกับกิลเดอร์ กิลเดอร์หนีไปแล้ว แกยังป้วนเปี้ยนอยู่ป้อมครับ แกยังห่วงป้อมครับผม อุ้ย โอ้โห โดนสตัน อืม ต้องหนีก่อนครับ ไม่ไหวสามตัว ต้องถอยก่อน แก๊กมาแล้ว แก๊กมาแล้ว
Your team has destroyed a tower.
โอ้โห ของยังไม่ พอครับ ความแรงยังไม่ได้
Tower has been destroyed.
ต้องเก็บตังค์ก่อน เก็บตังค์เรื่อยๆครับ
Has destroyed a tower.
โอ้ยดึงมาอีกแล้วครับดอกนี้ อือหือ หนึ่งคิวครับผม ได้ไหม โอ้โห สองคิวครับ double kill โอ้โห สุดยอด แกอูลูบูมา ลูบูมา ทำไงครับ หนี หนีครับผม หนี จะรอดไหมนี่ จะรอดไหม โอ้โห ว่าจะหนีไม่หนีครับ โอ้โห ไม่รอด ตายครับผม โดนลูบูฆ่า โอ้โห อีกนิดเดียว จะได้ฆ่าอยู่แล้ว เสียดาย เสียดายครับ โดนไปหนึ่งคิวครับผม เฮ้ย แกกับแรดดันอยู่ เราต้องรีบ ต้องรีบไปช่วยครับ ด้านล่าง กำลังสนุกกันเลยครับ โอ้โห นัวเนียครับผม ตีคลิป ตีคลิป เฮ้ย โอ้โห แก๊กดึงสวยครับ ดอกนี้ โอ้โห น่าขอได้ค่าครับผม โอ้โห เสียดาย โอ้ย ได้ดาบสายฟ้าแล้วครับ เอาป้อมแล้วกันเรา ไม่ได้คิวเอาป้อมครับ ลาวิวครับ ลาวิวมา โอ้โห แก๊กดึง โอ้โห อย่างแม่น แรดเอาอีกแล้ว โอ้โห แรดคนนี้มันโหดจริงๆ สุดยอดเลยครับผม นักมวยไทยนี่ อย่างโหด โอ้โห โดนพิษมากังก้า ตีป้อมก่อน ตีป้อมก่อน เอาป้อม เอาป้อม อืม พิษร้ายแรงเหลือเกิน โอ้โห เกือบตาย ต้องกลับบ้านก่อนครับผม มาต่อที่เลนกลางครับ ดันเลนกลางต่อ อ้าว เพื่อนเราไปไหนหมด เพื่อนเราตายหมดแล้ว โอ้โห เคลียร์คลิปรอเพื่อนครับ เราต้องมาเคลียร์คลิปรอเพื่อนๆก่อน เพื่อนยังไม่เกิดครับผม เพื่อนเสียชีวิตอยู่ที่บ้าน เคลียร์คลิปครับ ไปเรื่อยๆครับ เพราะว่าเราจะรวยได้เพราะคลิป โอ้โห ความแรงแค่พันสี่เองครับ จะไปฆ่าใครได้เนี่ย โอ้โห ไม่แรงเลย อุ้ย เจ้ากระต่ายครับ แก๊ก แก๊กว่าไง แก๊กว่าไง แก๊กดึงมาครับผม สวย โอ้โห ไม่ได้ได้ไงครับ โคตรเสียดายเลยครับ ดอกนี้ อือหือ หนีรอดไปได้ไงเนี่ย เอาอีกแล้วครับ ลาวิว สวยครับผม โอ้ย ได้ไหม โอ้โห ได้หนึ่งคิวครับ มากังก้า สวยงามครับ โอ้โห แก๊ก อย่างแม่นน่ะ สุดยอดเลยครับ เอาป้อมอีกครับผม ป้อมนี้ สบายๆครับ ฝั่งนู้นเขาตายสี่คนแล้วครับ ตายไปสี่แล้ว
Your team has destroyed a tower.
เหลือลูโบครับ ลูโบ ตัวเดียว เอาไงครับ ลูโบ โอ้โห ไม่ทันครับ จบป้อมไปอย่างสวยงามครับผม โอ้โห ได้ triple kill ด้วย ก็ยังไงถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม จะเป็นตัวอะไร อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับผม เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย